นมัสการครับพระอาจารย์
อ่าเจริญพร
เป็นจังไดเนาะคือจังรุดคักแท้
ยังว่า
<laughs>
ผมมีจะมีตัวเดียวเนาะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งออกเจ็ดสามเนาะ
อืม
โอ้ยมันไปออกห้าน้อยตัว
อ๋อ
หนึ่งสองมันหนึ่งสองหันหนึ่งสองไปออกห้าน้อยมันนั่น
ครับ
โอ้ยดวงมันมีน้อยสันดอก
อืม
เออเสียดายอยู่ดอกเลขเลข
<laughs>
เลขข้างล่างนั่นนะ บอกชุดเดียวนึงเนาะกันบอกไปอีกก็สิใครอยู่
ครับ
เขาว่าดอกว่าไปมันซ้ำใจ
<laughs> เดี๋ยวสิว่าแก้โต้อีก
แก้มือเนาะแก้มือเนาะ
ขอแก้มือนะครับ
แต่ยังว่าขอแก้มือนี่แหละ
ครับผม
อันก็เลยขอเทวดาขึ้นมาขึ้นนี่
บ่
เออโอ้ยต้องอาศัยเทวดาแล้วบ่ได้แล้วนั่นนี่สนอก
อืม
ต้องพึ่งเทวดาแล้วเอาอาศัยเห็นเป็นโตเถอะเนาะแม่นบ่
ครับ
เห็นเป็นโตส่งไปมั้งเราเด้อ
แม่นบ่ ผมบ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่
เออส่งไปตั้งแต่สามโมงเช้า
อืม ครับ
ว่า จะได้ก็แก้มือคนเถอะเว้ยและตนญาติโยมพวกเขามาเมืองหลายๆเนาะมันบ่
ครับ โอ้เบิ่งเบิ่งบักหลายนี่ได้พระอาจารย์
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอันเลขลูกศิษย์มาให้หรอกให้เป็นงวดหน้าก่อน
เอ่อ เป็นเลขรัฐบาลไทยบ่ครับ
หาอันเล่าก็ได้รัฐบาลไทยก็ได้
อืม
เพราะว่าโยมที่แล้วมึงโยมที่แล้วก็เอฟ อาจจะหาแนวทางก็จะหายากหาซ่าสันครับ
โอ้ยบ่มีหม่องเลยเสมอครับ
ไปหาอาจารย์องค์ใดเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาเพราะว่า เพิ่นก็คือยังเฮาเว้าคุยกันนั่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ย้านญาติโยมด่าเพิ่นเนาะบ่ถือเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่า มันบ่ถือมื้อนี้มื้อหน้ามันสิถือดอกคิดว่า
<laughs> แล้วมันหลายงวดหลายก็เมื่อหลายได้พระอาจารย์
ต้องสู้กันตัว ก็เข้าใจอยู่มันก็เบิดหลายอยู่เฮาก็บ่อยากให้ดอกแต่ว่าก็เป็นแนวทางนะ
ครับผม
ให้เป็นแนวทาง
ครับ
คือว่าให้มันเด็กเทวดานั่นน่ะ
อืม
ที่ว่าขอให้ขอให้แล้วขึ้น
อืม ได้ตัวใดครับพระอาจารย์
แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่ากับมีความฝันอยู่เด้มันขึ้นนี่
เอาบอกความฝันสู่ฟังในอยสัน
มื้อนั้นมันตีบ่ได้มันตีบ่แตก
ครับ
มีอะไรอยู่ดอกมันไปออกห้าน้อยมื้อนั้น
อืม
อันมีความฝันแปลกๆอยู่ว่าฝันเห็น จังได๋กล้วยเห็นฝันเห็นแตะกล้วยไง
อืม
กล้วยเนี่ยตัวงามๆว่ะ
ครับ
เห็นสองฝูงว่ะเห็นสองฝูงอีกมีฝูงหนึ่ง
อืม
ไปอีกก็มีเห็นอีกฝูงหนึ่งสินะ
ครับ
กล้วยเนี่ยตัวงาม เอ๊ะเลขมันต้องมีสี่เด้อเลขเล่ามานี่เด้อ
เลขต้องมีสี่
เออเลขต้องมีสี่
อ่า
มาที่นี่อัน เมื่อคืนก็ก็เลยมาฝันอีก
ครับ
นิดนึงฝันอีกนิดนึงฝันเห็นว่าเห็นจะได้เห็นหมาดำนอนอยู่วัดหมาดำนอนอยู่
ครับ
เอ๊ะเลขนี่มันบ่หนีตัวเก่าไปใส่มาใส่ตัวคิดในใจอยู่
ครับผม
มันเอาที่ซะเอาที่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 เอาตามเลขเทวดาเป็นให้
ครับ
ไอ้ข้างล่างศูนย์หนึ่ง
ข้างล่างศูนย์หนึ่ง
แมนข้างบนนี่สี่สี่
สี่สี่
แมน
อืม
สี่สี่บัดที่นี่เขากะขันเป็นเลขเลขเลขอีกตัวนึงกับหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
เออแบบว่าขันเป็นเลขสามตัวกับหนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
แมน
อืมเลขเลขเอ่อเทวดามาโปรดน่ะเป็นตัวไหนครับ
เป็นสี่สี่เหรอ
เป็นสี่สี่
เป็นตีเป็นสี่สี่ตัวหนึ่งมันเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่งวงกลมเนี่ยเป็นเลขหนึ่งแล้วก็เป็นวงกลมเออแสดงว่าเพิ่นจะให้ทั้งบนทั้งล่างเด้นี่แต่เนาะ
อืม โอ้ ขอให้เป็นจริงเถอะพระอาจารย์
ก็ยังว่าอยากให้ญาติโยมได้เด้
ครับ
เขาก็ต้องมันพลาดไปแล้วงวดมันหันเอาวันนี้บัดเดี๋ยวมันเป็นยังบุญ
เป็นหนึ่งสี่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 แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
แม่น
อืม ครับ เป็น
เอาให้
เป็น
เอาให้ญาติหา
ครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะ
เราพัฒนาล่ะเพราะว่าขอเป็นเราพัฒนาเด้อ
ครับผม
แต่ว่าเลขนี่ผู้ใดมักวิ่งมักเล่นนี่วิ่งซีเลเลขเล่านี่
อืม อืม
ซีมาแท้
สี่มาแท้
ซีมาแท้
อ๋อ ครับผม
งวดมาหันกับมักเจ็ดเจ็ดข้างล่างมาแท้เลยคิดว่าหันแต่ว่าเอาขึ้นบ่ถึงว่ะ
อืม
เออเสียดายหลาย
<laughs> ครับผม
เอาเมื่อนี้เอาเอาขึ้น
เอาขึ้น
เอาขึ้นตัว
ครับผม
เทวดาเป็นก็มาเฮ็ดให้งามคืออย่างนี้
อืม ครับ
สี่สี่เลขตัวหนึ่งมันก็เป็นศูนย์หนึ่ง
อืม
วันนี้เขาจับสามตัวบัดเจ้าเขาฟุกเจ้าเขาฟุกมันจะได้สามตัวคือสองบาทสามบาทก็ได้กันหลายเติบอยู่เด้
อืม ครับผม อืม
แต่ว่าเด็กมันก็ยังบ่ไปหนีจากหนึ่งสี่วะอันคิดว่า
อืม
หนึ่งสี่ก็มักเด้
ครับ
หมาตัวหนึ่งหมาตัวเดียวมันนอนอยู่นอนก็เป็นหนึ่งหมาก็มีสี่ขาอยู่แล้วเนาะแม่นบ่
อืม
ศูนย์หนึ่งสี่สี่มันจะเป็นหนึ่งสี่บ่เด็กเรา
ศูนย์หนึ่งสี่สี่
แม่น
อืม ได้
วันนี้ก็จะบ่ได้อันคือเลขหกเลขเก้าดอกวันนี้เป็นเป็นแบบนี้แหละ
ครับผม
เพราะว่าเป็นเฮ็ดให้งามมีนี่
อืม ขอให้มันหมานเด้อมื้อนี้พระอาจารย์
เออปู่อาจารย์ก็อยากปรารถนาอยากให้มันถึกนั่นแหละ
ครับ
อยากให้ญาติโยมได้คืออย่างนี้
อืม
อาสิพยายามซอยดอกโยมที่
อืม ครับ ขอบพระคุณปู่หลายๆ พระอาจารย์หลายๆครับ
พยายามซอยดอกกันกันมีเทวดามาให้มาหยังก็ส่งไปให้แบบนี้แหละ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ก็ได้คุยกันนี่แหละ
ครับผม
เดี๋ยว เอางวดหน้าเดี๋ยวสิมีอัน ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ที่พูดนั่งอยู่บำเพ็ญดีอยู่
ครับ
บำเพ็ญดีอยู่ว่าหันแกได้เลขแล้วสามเจ็ดเด้
บ่ อื
เออ
ม
แกติดตามปูตลอดลูกศิษย์เนี่ย
อืมมื้อนี้เพิ่นบ่มีบ่
เอาเมื่อนี้ได้คุยกันอยู่
เพิ่น
มื่อนี้ปล่อยเป็นหน้าที่ของอาจารย์ก่อนแกว่า
อ๋อ ครับผม
เดี๋ยวงวดหน้าคุยกับแกอยู่
อืมขอบพระคุณ
กับแกอยู่
ขอบพระคุณปู่หลายๆครับ
มันจะได้มีอย่างก็เนี่ยน้ำที่ก็จะได้มีแนวทางลงให้ญาติโยมนะ
ครับผม
เพราะว่าเขาก็หายากอยู่เด้อาจารย์เนี่ยก็ได้
แม่น แม่นครับ
อืมกันอันนี้ก็คิดว่าเพิ่น อยู่น้ำกันมาโดนก็คิดว่า จังไดก็ต้องพึ่งได้ล่ะ
อืม
พึ่งได้อยู่ดอก
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดเด็กเพิ่นเฮ็ดเด็กก็เป็นโตคือกันเด้
อืม
เอาไปเมืองสองอาจารย์นี่ต่อไป
ครับผมครับ ขอบพระคุณครับ
ทั้งไทยทั้งเล่าแหละต่อไปเนาะ
ครับผม
อ่าบัดนี้สิสิสิแบ่งกันออกว่าผู้ใดจะเอาเลขลาวผู้ใดจะเอาเลขไทยต่อไป
ครับครับครับ
เอาเดี๋ยวไปว่ากันได้ยมทีเด้อ
ครับ ขอบพระคุณครับพระอาจารย์
อ้าวมื้อนี้ก็ เพื่อนบ้านเฮางวดที่แล้วมันก็หลุดไป
ครับ
วันนี้ก็ขอเทวดาบัดเจ้ามันเป็นยังบุญบัดเจ้าได้เงินคืนเอาเที่ยวมึงเด้อญาติโยมเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
อาเสียงโชคไก่โชคมันมันมันทุกผู้ทุกคน
ครับ
อาสาธุสาธุเจริญัพร
คร บ นมัสการครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เอาแก่โตอีกจัก งวดหนึ่งเบิ่ง นะครับ เลขของพระธุดงค์สายป่างวดที่แล้วหลุดนะครับท่านผู้ชม เออนะครับ มาเบิ่งงวดนี้เนาะนะครับ ว่า เอ่อของเพิ่นสีมาอีกบ่นะครับ อืม ที่แอดให้เบิ่งอยู่นี่ก็คือหนึ่งสี่สี่นะครับ ตัดเลนก็หนึ่งสี่สี่สี่และเพิ่นก็ว่าศูนย์หนึ่งอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับ อืม เอ่อขันน้ำมนต์นะครับท่านผู้ชม เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแอดให้เบิ่งขันน้ำมนต์เด้อนะครับ อืม ก็จะเป็น อะไรตัวนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นชัดมาเนาะนะครับ ตอนนี้ เนาะนะครับ อืม เป็นเลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชมลองลองลองตีเบิ่ง นะครับ สิเป็นเลขใดเนาะนะครับ เอานะครับ มันคือเป็นจังซั่นมันคือไหลๆเนาะนะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมลองลองลองเบิ่งเบิ่งนะครับ ซี ซี อ่ามันคือไหลขึ้นไหลขึ้นจังซั่นมันเป็นเนี่ย อืม นะครับเอานะครับ นี่เป็นหยดน้ำตาเทียนเนาะนะครับท่านผู้ชม นะครับลองเบิ่งเนาะนะครับ อ่ะคือจะมีลูก อ่า เอานะครับมันๆนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมักยังเอาบ่มักผ่านเนาะมันๆสุภูสุขคนครับผมสวัสดีครับ